สวัสดีครับ ชมรมคนชอบผี วันนี้ผมก็จะไปเล่น Phasmophobia ในด่าน Richview Court นะครับ quest ก็จะมีใช้กางเขนใช้เทียนแล้วก็ repel นะครับ ไม่ยากไม่ยาก แค่เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องพูดเยอะไป let's go โอเค คลิปนี้ผมไม่เป็นหวัดแล้วนะฮะเพราะว่า ผมอัดสายๆนะครับ ปกติอ่ะผมจะตื่นมาแล้วก็อัดเลยนะครับ ก็คือตอนตื่นเนี่ยอาจจะเป็นวงเป็นหวัดไงเปิดแอร์ก็ ฟึดฟึดฟัดฟัดนะครับนิดนึง มาแล้วครับ ก็ดูกันไหนเนี่ยไม่มีเลยเว้ยแถวนี้ เดี๋ยว ห้องนี้ไม่มีครับ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ มาจากชั้น2นะครับ เบเกอร์ใต้ดินว่ะโอเค ใต้ดินใต้ดิน อุ้ยตกใจนึกว่าอะไร โอเคครับเดี๋ยวจะเปิดเบเกอร์ก่อนนะแล้วก็หากระดูกด้วยนะครับ โอเคผมลงมาแล้ว ปึ๊บ เจอใครไหมเอ่ยไม่เจอครับ อยู่ฝั่ง ขวานะครับเบเกอร์ เจอแล้ว ปึ๊บเฮ้ยอยู่ชั้นใต้ดินทุกคนโอเค ผีอยู่ใต้ดินอยู่ใต้ดินอยู่ใต้ดิน นี่ไง โยนของแล้วครับ โอเคเดี๋ยวจะโรยเกลือนะฮะ3ทางไปเลยโอเค ยังไงก็เหยียบนะครับตรงนี้ สวย ตอนนี้เจอตัวแล้วนะ แต่เดี๋ยวผมมานะผมจะไปหากระดูกชั้น2นะครับ เอ้ยเดี๋ยวหาจากในครัวก่อนดีกว่า ในครัวเนี่ยอาจจะมีนะครับ ไม่มีฮะ ห้องนอนล่ะห้องนอนใหญ่เนี่ยฮะ มีหรือเปล่า โอ้ไม่มีเลยครับ ชั้น2แน่เลย ชั้น2ชั้น2ชั้น2จริงด้วยทุกคนโอเค ชั้น2ชั้น2ผีอย่าเจอแล้วไม่ต้องห่วงเลย มาแล้วฮะ ห้องนี้ไม่มี โอเค หายากจังเนี่ย เฮ้ย เหมือนกระดูกจะซ่อนว่ะทุกคน ห้องนี้ก็ไม่เจอครับเฮ้ยเหมือนจะซ่อนจริงเนี่ย หรือมันจะอยู่ห้องน้ำหรือห้องนี้ ฮะ ห้องน้ำแน่เลยเนี่ย เออใช่ใช่โอเคเจอละเจอละ สวยฮะเราเจอกระดูกแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะลงไปชั้นล่างต่อนะ เพราะว่าผีอยู่ชั้นล่างนะครับผมจะดูว่าเกลือเนี่ย ถูกเหยียบไปหรือยังนะครับ มาละ เหยียบยังอ่ะอุ้ยเหยียบเหยียบเหยียบ โอเคตัวนี้ไม่ใช่ Wraith นะครับ เดี๋ยวเราจะเช็ค The Mimic ด้วยนะแต่ว่า ตอนเนี้ยเราต้องไปเอากางเขนนะครับ2อันแล้วก็ กล้องวิดีโอเพราะเราจะเช็ค The Mimic ตัวต่อไปนะครับ เอากางเขนมากันไว้ก่อนเผื่อเจอ Early Hunt จะได้ไม่ตายนะ ปึ๊บปึ๊บ ถ้าเป็นพวก demon เงี้ยหนีได้ แต่ถ้าเป็นทาเยนเนี่ยแม่งหนีไม่ได้ แต่ก็เดี๋ยวดูไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็น2ตัวนี้จริงมันก็น่าจะล่าแล้วนะตอนเนี้ย จากประสบการณ์ที่เคยเจอนะครับมันจะเข้าปุ๊บล่าปั๊บเลยอะ มาแล้วมันอยู่ประมาณขวาเนี่ย ตอนนี้ผมกำลังเช็ค Ghost Orb นะครับไม่เจอนะ วางมาก่อนเฮ้ยเหยียบเกลือว่ะ เหยียบเกลือนะครับคุณผู้ชม กองนี้ผมมันเหยียบ3กองเลยนี่หว่าโอเค โอเคครับเดี๋ยวเราวางไว้มันไม่มี Ghost Orb นะเนี่ยฝั่งขวาไม่เจอ เลยครับผมขอตัด Mimic ทิ้งเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยไม่มีเลยเห็นไหม โอเค แต่เดี๋ยวผมจะวางดักขวาหน่อยดีกว่า ดักฝั่งขวาตรงเนี้ยโอเค ไม่ใช่ Mimic ไม่ใช่ Wraith นะ Show yourself Show yourself เดี๋ยวผมมานะเดี๋ยวผมจะออกไปเอา ตะเกียง2อันเลยนะครับเพราะว่าเรามี quest นะครับแล้วก็ เราต้อง test Onryo ด้วยนะครับ ใช่แล้ว ต้อง test Onryo นะ หยิบปึ๊บปึ๊บโอเค Onryo อ่ะต้อง test ถ้าไม่ test ก็จะไม่รู้เลยว่าใช่หรือเปล่านะครับ ตอนเนี้ยยัง test ทันอยู่นะสำหรับ Onryo แต่ก็ต้องรอให้กางเขนมันไหม้ก่อนนะฮะ ถึงจะรู้ได้ว่าเป็น Onryo ใช่หรือไม่ วางไปเลยครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับ โอเค แล้วผมก็จะออกไปเอาธูปนะครับ อุ้ยไหม้แล้วว่ะ อันไหนไหม้อ่ะ อันไหนอ่ะ อันนี้หรอ โอ้ไม่ใช่ Onryo ครับทุกคน ไม่ใช่ Onryo แล้วก็ไม่ใช่เฉดนะครับ อุ้ยเกลือ2ดาวเฉยอะไรครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวผมมาแป๊บนึง อันนี้ดับ Show yourself อีเวนต์ดิอีเวนต์ดิ โอ้ ผีไม่อีเวนต์นะครับแต่จะล่าแล้วเนาะ โอเคผมต้องไปเอาธูป2อันนะติดตัวตอนนี้ ด่วนๆเลย ก็ผีก็จะเหลือประมาณนี้นะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องดูตอนล่านะว่า เขาจะเป็นผี speed แบบไหนนะครับ speed ปกติหรือว่าวิ่งวิ่งวิ่งเร็วนะครับ ลิ้นไก่สั้นนะ หรือว่า วิ่งเร็วติดอ่างอีก ไปเรื่อยแล้วผมเนี่ย <laughs> โอเคครับมาแล้ว เปิดไฟไปก่อนแต่มันยังไม่ปิดเบรกเกอร์นะตัวนี้ มันยังไม่พังเบรกเกอร์เลย ผมมาแล้ว เหลือกี่เฟรมเนี่ยเหลือประมาณ5เหลือ3เฟรมนี่หว่า อุ้ยตัวนี้ไหม้แล้วทุกคน อยากได้รูปผีอะฮัลโหลอีเวนต์ดิ โอ้เหลือเฟรมเดียวว่ะ Show yourself Show yourself Show yourself เหลือรูปเดียวเนี่ย Show yourself Show yourself เร็วๆอย่าได้รูปผี Show yourself Show yourself เฮ้ยสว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 ย เฮ้ย interaction ฮัลโหล โอ้ my god โอ้โหต่อยแม่งเลยทุกคนผมพลาดรูปผีว่ะคลิปนี้ ดูมันอีเวนต์นี่โอ้ interaction เฉยเลยอะไรวะ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมว่าผมจะเหยียบกางเขนมาข้างนอกแล้วเพราะว่า มันไม่มีความจำเป็นแล้วอ่ะตอนนี้ ต้องเหยียบมาเลยครับ เดี๋ยวต้องเปิดไฟตรงนี้ให้มันสว่างก่อนนะ เพราะว่าทางเดินมันค่อนข้างจะมืดมัน มองไม่ชัดเท่าไหร่ อันนี้หมดแล้วโอเคมันเหลือประมาณ stack หนึ่งอ่ะเอาอันนี้มาดิ อันเนี้ยยังใช้ได้เอามาวางทับตัวเองอ่ะ แม่งเอ้ยอีเวนต์แบบ น่าโดนมากเลย นั่นโดนถีบอ่ะ โอเคผมจะยืนประมาณนี้ ผมจะดูหลายตัวนะเฮ้ยมาแล้ววะ ไม่เดินปกตินี่หว่า เฮ้ย เฮ้ยโอนี้โอนี้โอเคโอเค ผมรู้แล้วตัวอะไร โอนี้ครับโอนี้ตัวนี้สวย แอบเลยครับ โอนี้โอนี้ โอนี้ Phantom ครับ ไม่ใช่แล้วผิดเกมฮัลโหล โอเค ผีตัวนี้ก็เป็นโอนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่ามัน ปรากฏตัวนาน มากกว่าปกตินั่นเองนะครับสำหรับผีตัวนี้สังเกตดูตอนล่าเมื่อกี้นะ แต่แม่งไม่ให้รูปถ่ายผมเลยแม่ง โอเคนะครับ ผีตัวนี้ก็เป็นโอนี้นั่นเองนะครับผม โอเค รูปถ่าย 59 ดอลนะครับ น้อยมากเลย ผมถ่ายรูป จริงๆต้อง 60 ดาวนะ แต่ไอ้รูปเกลือมันมีอยู่กองนึงมีอยู่กองหนึ่งที่ผมถ่ายได้แค่ 2 ดาวนะ แล้วก็ไม่มีรูปผีด้วยนะครับ มันก็เลยได้น้อยนะ โอเคนะครับ เวลาที่ทำได้ก็จะเป็น 8 นาที 40 วินาทีนะครับ ก็ประมาณนี้แหละฮะ โอเค เหตุผลที่ผมตอบโอนี้ในเกมนี้นะครับ เพราะว่าตอนที่เขากำลังล่านะครับ ผีตัวเนี้ย ไม่ได้หายตัวนานไปนานกว่าปกตินะครับ แล้วก็ไม่ได้หายตัวนานแบบ พูดไงดีอะมันไม่ใช่ผีกระพริบปกติอะไอตัวเนี้ย มันจะปรากฏตัวนานกว่าปกตินะครับ ตอนล่านะ สังเกตดูนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะ โอเค ก็คือมีผีตัวเดียวที่ทำได้ในเกมนี้ นั่นก็คือ โอนินั่นเองนะครับผม มีอีกตัวที่ทำได้ก็คือ Mimic ใช่ อีกตัวที่2เลย ที่มันทำได้ก็คือ The Mimic นะครับ ก็คือมันก็ความสามารถมานั่นแหละ แต่ส่วนมากแล้วที่เห็นเนี่ย แบบเนี้ย ส่วนมากก็จะเป็น โอนิซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้ากลัวว่าจะเป็น Mimic ก็ลองเช็คอีกรอบก็ได้เผื่อมันแบบ ล่าครั้งที่2แล้วแม่งไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย ตอนแรก กระพริบเหมือนโอนิสักพักกระพริบเหมือน ผีปกติทั่วไปอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นไปได้หมดนะ โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นกับผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย